สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นยางนะครับ BF Goodrich All Terrain นะครับตัวนี้เป็นยางนำเข้าจาก USA นะครับมาใส่กับ Ford Ranger นะครับปี 2017 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจาะรายละเอียดของยางนะครับ ว่ายางเป็นลักษณะยังไงขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ต้องใช้ความสูงขนาดไหนต้องยกสูงไหมนะครับการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เบื้องต้นของยางจะเห็นเด่นชัดเลยนะครับ All Terrain นะครับ TA แล้วก็ BF Goodrich นะครับ คำนี้หลายท่านนะครับสังเกตนะครับบางคันทำไมสีน้ำเงินทำไมบางคันสีฟ้า และบางคันทำไมตัวหนังสือนี้เป็นสีขาวไอ้ที่เราเห็นเป็นสีฟ้านั่นก็คือเป็นสารเคลือบนะครับไม่ให้ตัวหนังสือสีขาวเนี่ยมันมีความด่างหรือมีความหายเลือนลางไปนะครับเขาจะมีสารเคลือบไว้ พอใช้ไปสักพักหรือใช้น้ำล้างเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาว คราวนี้เรามาดูคำว่า BF Goodrich นะครับก็คือเป็นชื่อนะครับยี่ห้อเลยนะครับยี่ห้อยางนะครับแล้วก็ All Terrain นะครับก็คือเป็นยางที่สามารถได้ลุยได้ทั้งทางฝุ่นนะครับ ทางวิบากทางลุยทางออฟโรดหรือว่าจะเป็นทาง on-road ก็คือทางถนนดำต่างๆนะครับลาดยางก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นนะครับรายละเอียดที่เขียนว่า KO2 นะครับก็คือเป็นรุ่นนะครับgeneration ที่2นะครับของตัว KO นะครับก็คือ KO2 ตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับตัวนี้นะฮะจะมีขนาดหน้ายางนะครับ265นะครับแล้วก็65นะครับ R18 นะครับตัวนี้ก็คือขอบ 18 นั่นเองนะฮะแล้วก็ขนาดนะครับผ้าใบนะครับ PR8 นะครับก็คือผ้าใบ 8 ชั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ความหมาย road length D นี่ก็คือผ้าใบ 8 ชั้นนั่นเอง ในที่นี้นะครับผมผ้าใบ 8 ชั้นนั่นคืออะไรนะฮะ ผ้าใบ8ชั้นนั่นก็คือตัวนะครับตัวเหล็กนะครับตัวเบอร์ของเหล็กนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบของตัวแม็กนะครับที่รัดล้ออยู่นะครับยิ่งถ้ารถคันไหนนะครับที่ต้องการ บรรทุกเยอะๆนะครับก็แนะนำให้เป็น PR 10 เลยนะครับผมตัวนี้ถ้าผมไม่ต้องการที่จะบรรทุกเยอะๆก็ใช้เป็น PR 8 นะฮะคราวนี้นะครับยาง BF เนี่ย จะมีนะครับที่ผลิตอยู่ 2 ที่นะครับก็คือ เมืองไทยแล้วก็ USA นะครับตัวไหนนำเข้าจาก USA เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะครับแปะอยู่บริเวณตัวบนยางนะฮะเวลาซื้อยางนะครับจากร้านนะครับก็ให้สังเกตนิดนึงถ้าเป็นยางนำเข้าจาก USA เนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์ว่าใครเป็นคนนำเข้านะครับนำเข้าโดยใครนะครับถ้า ยางไหนไม่มีเนี่ยก็ตรวจสอบนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเคลมประกันหรือถ้ายางมีปัญหาเนี่ยจะทำให้การเคลมเนี่ยยากขึ้นนะครับ แต่สังเกตตรงนี้นะฮะ จะมีคำว่า made in USA นะครับ ก็คือเป็นการนำเข้าจาก สหรัฐอเมริกานะครับนี่นะฮะก็ถ้าเกิดยางที่ไหนนะครับยางท่านใดนะครับนำซื้อมาผลิตที่เมืองไทยก็จะเป็น made in Thailand นะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดในเรื่องของนะครับดอกยางนะครับว่าดอกยางเนี่ยจุดเด่นมียังไงนะครับแล้วก็คุณสมบัติของยางเนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับเรามาดูตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือจะมีลายยางเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับลายยางเนี่ย เกือบจะ 50% ของแก้มยางนะครับกินมาถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับลายยางตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการที่จะเราจะตะกุยนะครับด้านข้างนะครับที่จะแหวกบริเวณร่องนะครับร่องดินนะครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะประเด็นที่2นะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ต้องการที่จะออฟโรดหนักๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับต้องมีการลดนะครับลดลมยางตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เหมือนหน้ายางทันทีเลยนะครับก็คือยางจะแบนปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นหน้ายางเสริมทับเข้าไปทีนะครับ คราวนี้เรามาดูร่องเล็กๆตัวนี้นะครับ เขาจะมีร่องบริเวณนี้นะฮะ ร่องบริเวณนี้จะทำหน้าที่นะครับเป็นเส้นเล็กๆตัวนี้นะครับหน้าที่ในการที่จะสลัดนะครับตัวโคลนนะครับไม่ให้ตัวโคลนเนี่ยเกาะนะครับเป็นลักษณะของโดนัทเลยนะครับตัวนี้จะมีหน้าที่ช่วยของการสลัดนะครับตัวโคลนออกทิ้งนะครับต่อมานะครับ เราจะเห็นนะครับบริเวณตัวนี้นะครับ บริเวณตัวรีดน้ำเนี่ยนะครับ รีดน้ำเนี่ยปกติรถทั่วไปเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นเส้นตรงนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะไม่เส้นตรงซะทีเดียวนะครับก็คือจะมีการ ซิกแซกไปซิกแซกมานะครับก็คือถามว่า ประสิทธิภาพรถด้อยลงไหมนะครับตัวนี้ไม่ด้อยลงเลยนะครับก็คือสามารถรีดน้ำได้ปกติเลยนะครับต่อมานะครับตัวนี้นะครับซับเสียงนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ย ถามว่าเสียงดังไหมนะครับ ผมลองใช้มาประมาณ 5-6 เดือนแล้วเนี่ยเสียงนี่เข้ามาตัวห้องโดยสารนี่น้อยมากเลยนะครับ ถามว่ายาง ตัว AT ตัวนี้นะครับเสียงดังไหมผมการันตีเลยครับว่าไม่ดังมากเลยนะครับหรือแทบจะไม่ได้ยินเลยนะฮะเพราะว่าเขาออกแบบมาแบบใหม่เลยนะครับจากเวอร์ชันKO นะครับคราวนี้เรามาดูความลึกของตัวดอกยางนะครับถ้าผมเอานิ้วก้อยใส่ลงไปนะครับ ลึกมากนะครับลึกอยู่ประมาณเกือบ1เซนเลยนะครับตัวนี้นะครับลึกค่อนข้างลึกมากถามว่าใช้ได้นานไหมหลายท่านนะครับใช้ได้ถึง 100,000 โลเลยนะครับตัวนี้ 100,000 โลนี่ก็คือคุ้มมากนะครับ ต่อมานะครับเขาจะมีเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ Stone Detector นะครับก็คือตัวตรวจจับหินนะครับมันจะสามารถสลัดหินออกจากยางได้เลยนะครับจะเป็นลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเป็นระยะระยะนะครับ สังเกตนิวจะมีตัว สามเหลี่ยมนี้เป็นระยะระยะนะฮะ จะอยู่ในบริเวณใต้ของร่องยางนะครับผม ถ้าเรามองโดยรวมเนี่ย ถ้าเรามองโดยรวมนะครับเราจะไม่เห็นหินนะครับ ค้างอยู่บริเวณของร่องยางเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะสลัดหินได้ มีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นยางขนาด 265 นะครับ 65 R18 เรามาดูความกว้างของตัวหน้ายางนะครับ คราวนี้นะครับผมก็มีไม้บรรทัดนะครับ มาวัดความกว้างของยางนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดตัวคิ้ว แน่นอนหนึ่งคือรถแน่นอนครับ แล้วก็บวกกับ ตัวแม็กเนี่ยเป็น offset 0ด้วยนะครับ offset 0ก็จะลดมานิดนึงนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูนะ ผมใช้บรรทัดวัดนะครับว่า ตัวหน้ายางที่สัมผัสกับรถสัมผัสกับตัวพื้นถนนเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่นะครับ นี่ผมลองวัดดูนะครับ วัดได้อยู่กว้างอยู่ที่ประมาณ8นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่ผมลองวัดดูนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับประมาณนี้ ล้นอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว นะครับ โอเคนะครับ เรามาดู การเลี้ยวนะครับ องศาการเลี้ยวของตัวยางนะครับ ว่าใส่ขอบ 18 เนี่ย มันติดไหมนะครับ หลายคนนะครับขับ Ford Ranger นะครับ กลัวว่าใส่ยางแล้วติดต้องยกไหมต้องเสียเงินค่ายกไหมนะครับ ผมบอกเลยว่ายางขนาดนี้ไม่ต้องยกเลยนะครับ ใส่ความสูง standard จากโรงงานเลยนะครับ เลี้ยวสุดไม่ติดนะครับคันนี้เลี้ยวสุดแล้วไม่ติดด้านนี้นะครับ ด้านนี้ไม่ติดนะครับ เลี้ยวสุดไม่ติด นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับเลี้ยวสุดเหมือนกันนะครับ ติดนิดนึงนะครับ จังหวะรถที่มัน bump โช้คมันจังหวะโช้คมันกดลงเนี่ย หรือโช้คยกขึ้นเนี่ยมีติดนิดนึงขูดแล้วขูดกับตัวบังโคลนนิดนึงนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันเสียดสีกับตัว บังโคลนนี้นะครับ เนี่ยนิ้วแหย่ไม่เข้าเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นิดนึงนะครับ นิดเดียว ประมาณไม่ถึงประมาณครึ่งเซนนะครับ ถ้ายกนิดนึงก็ไม่ติดแล้วนะครับ ถามว่าทำไม Ford ถึงไม่ต้องยกนะครับ Ford มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวซุ้มล้อเนี่ย ซุ้มล้อของเขาเนี่ยเป็นครึ่งวงกลม นะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นครึ่งวงกลมก็คือสามารถที่จะใส่ล้อแบบว่า oversize ยางที่ขนาดใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องยกความสูงของรถนะครับ จึงทำให้เป็นข้อเด่นนะครับของ Ford นะครับ ที่สามารถใส่ยางขนาด 265 นะครับ 65 R R18 ได้เลยนะครับ มาพูดถึงการเสียงนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดังเลยนะครับ ได้ยินแบบน้อยมากจริงๆเสียงนะครับ แล้วก็ถามว่าการแข็งกระด้างเนี่ยผมว่ามันดีกว่าเดิม ถ้าเกิดเราปรับลมยางเนี่ยให้มันแข็ง มันก็จะแข็งกระชับนิดนึง แต่ถ้าเรา ดูขนาดลมยางที่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ว่ามันนุ่มแน่นอนเลยครับ วิ่งบนถนนปกติเนี่ยหลุมเล็ก ๆ หรือเป็นทางที่มีความเป็นสันเล็กๆเนี่ยบนถนนเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูอัตราการบริโภคของเชื้อเพลิงนะครับ ว่ามันกินเชื้อเพลิงขนาดไหน แต่ก่อนเนี่ยผมเติมเต็มถังนะครับ 2,000 บาท ยางเดิมนะ 2,000 บาท คราวนี้พอยางนี้ผมก็เติมอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเหมือนกัน ก็คือต่างกันแค่หลัก 10 บาทนะครับ อยู่ที่ราคาน้ำมันของณขณะนั้นด้วยนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย น้อยมากนะครับน้อยมากคือเป็นตัวเลขของเงินบาทเนี่ย เป็นแค่หลัก10 บาทเองนะครับแทบจะไม่แตกต่างว่าใส่ยางนี้นะครับจะกินน้ำมันไหมกินนิดเดียวแต่น้อยมากแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับสุดท้ายนะครับเรามาดูเรื่องของราคานะครับของยางนะครับ ยางเส้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 8,000 บาทต่อ1เส้นนะครับอยากแนะนำนะครับตัวนี้ใช้กันยาวๆนะครับเป็นยางแบรนด์นะครับเมกานะครับแล้วก็ชื่อเสียงเขาการันตีอยู่แล้วนะครับผมกับคุณภาพของตัวยางนะครับโอเคครับนี่เรามาลองขับขี่กันนะครับว่าการขับขี่นะครับจะเป็นยังไงนะครับไปครับ อันนี้คือผม ลุยบนทางที่เป็นทางขรุขระนะครับเป็นทางหินกรวดนะฮะ นี่เรามาดูกันข้างหน้ากันครับว่าทางเป็นยังไงนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นทางแบบ ก็รถทั่วไปก็ไปได้นะครับแต่ว่าเรามาลองกับ ตัวยางความนุ่มนะครับความนุ่มนวลนะครับของยางเป็นยังไงนะครับ สามารถไปแบบเรื่อยๆได้เลยนะครับไม่มีติดนะครับ ไปแบบเรื่อยๆได้เลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับเป็นทางหินนะฮะ รถทั่วไปนี่ก็คือ อาจจะฟรีนิดหน่อยนะครับแต่นี้ก็คือไปแบบนิ่มๆได้เลยนะครับอันนี้คือผมกดแบบนิ่มๆไปเลยนะฮะ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ ถือว่าผ่านนะครับกับทางที่มีความเป็นหินเป็นกรวดมีความลื่นนะครับยางนี้ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวแล้วมาดูทางชันนะครับที่เป็นหินเป็นกรวดเหมือนกันนะครับ นี่ข้างหน้านะครับจะเป็นทางชันนะครับ เป็นทางชันที่มีความเป็นกรวดเป็นหินหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะมีการฟรีไหมนะครับ คือนี้ผมไปนิ่มๆเลยนะครับ ก็คือ ใช้คุณสมบัติของยางเนี่ยให้เต็มที่นะครับก็คือให้ยางมันตะกุยขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือยางตัวนี้มันจะตะกุยขึ้นไปได้เลยแบบนิ่มๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นยาง highway terrain ทั่วไปเนี่ยอาจจะมีการฟรีเล็กน้อยนะครับ หรือฟรีเลยนะครับแต่ยางนี้เขาจะมีดอกยางที่ใหญ่ทำให้ตะกุยหินได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับผม โอเคครับจบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวยางนะครับ BF Goodrich All Terrain นะครับ KO2 นะครับตัวนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับว่าแม็กนะครับที่ผมใส่อยู่เป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์รีวิวด้านล่างนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับใช้รถ Ford Ranger นะครับอยากจะดูว่ารถเนี่ยต้องทำอย่างไรยกยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของรถคันนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องนะครับ YouTube นะครับ mrnong789 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ